ลับเถิด มาแล้วนะ
เขามาแล้ว
คนนี้เหรอที่ลำทำร้ายน้องกู ใช่คุณพี่
ออกมาสักทีนะ
นี่ไงน้องทิพย์
ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งทะเลาะกันจ้ะ
คนนี้แหละท่านพี่
พี่นวลพี่จันกลับกันเถอะ
ใช่
ใจเย็นนะจ๊ะ
พวกพี่อย่าไปสู้กับเขาเลย
วันนี้กูมาสองคน กูไม่กลัวมึงหรอก
เขาคุยกัน
พี่นวลพี่จันกลับเถอะ
กูไม่กลับ วันนี้กูเรียกพี่กูมาล้างแค้นให้กูแล้ว
ว่าเรารีบไปห้ามกันเถอะไหม
วันก่อนมึงทำกูเจ็บหนักนัก
ถ้าเราเข้าไปตอนนี้ พี่นวลพี่จันต้องเปลี่ยนเป้าหมายแน่
เอาไงกันดี
ยังไงพี่นวลกับพี่จันก็สู้เขาไม่ไหวหรอก
ใช่ พี่นวลพี่จัน กลับเถิด
อย่าเข้ามา มึงถอยออกไปห่างๆเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pim น้องพิมพ์นะคะ ก็เย็นนี้เนี่ยเราจะไปหาพี่นวลพี่จันนะคะ พี่นวลพี่จันเนี่ยอยู่แค่ข้างบ้านน้องพิมพ์เองนะคะ แล้วก็จะพาพี่นวลพี่จันเนี่ยมาทำกับข้าวครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากพี่ๆให้กำลังใจเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราอยากให้พี่นวลพี่จันเนี่ยเขาทำกับข้าวเป็นนะในเวลาที่น้องพิมพ์ไม่อยู่เนี่ยเขาจะได้ทำกับข้าวเป็นนะคะ แล้วก็กับข้าวเนี่ย น้องพิมพ์ก็จะสอนพี่ๆเขาทำเมนูง่ายๆไปก่อนนะคะ พี่เขาเนี่ยจะได้ทำเป็นนะคะ เพราะว่าเขามาอยู่กับน้องพิมพ์เนี่ยเขาจะได้เวลากลับไปอยู่ที่หมู่บ้านเขาเนี่ยเขาจะได้ เอาไปใช้นะคะ พี่ๆกับข้าวที่น้องพิมพ์จะสอนเขาเนี่ย
พี่พิมพ์
อะไรน้องทิพย์
พี่นวลกับพี่จันหายตัวไป
ฮะ
พี่นวลกับพี่จันหายตัวไปข้าหาไม่เจอ
แล้วพี่นวลพี่จันหายไปไหนอะ
ข้าไม่รู้
หายไปนานยัง
ข้ามาข้าก็ไม่เห็น
ใช่เหรอ
ใช่ข้าหาทั่วแล้วแต่หาไม่เจอ
แป๊บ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  น้องทิพย์ว่าไงนะ
ข้าหาพี่นวลกับพี่จันไม่เจอหายตัวไป
หายไปนานยัง
ข้ามาถึงข้าก็ไม่เห็นนะข้าหาทั่วแล้วข้าก็หาไม่เจอ
เอ้าแล้ว ไม่ พี่ก็ว่าจะชวนพี่นวลพี่จัน มาทำกับข้าวสักหน่อย แล้วที่อ่ะไหนเราลองไปดูอีกทีหนึ่ง พี่นวลพี่จันหายไปไหนเนี่ย น้องทิพย์หาทางเย็นแล้วเหรอ
ข้าหาทั่วแล้วข้าก็หาไม่เจอ ข้าตะโกนเรียกเขาตั้งหลายรอบ
บ้านแม่พี่ก็ไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่จ้ะข้าถามทุกคนมาแล้ว
พี่นวลพี่จันจะหายไปไหนเนี่ย หุยบ้านพี่แฟงก็ไม่อยู่ โอเคเดี๋ยวเราจะไปตามหาพี่นวลพี่จันก่อนละกันไปเดี๋ยวพี่ไปเรียกคืนมาด้วยโอเคพี่ๆเดี๋ยวเราจะไปหาพี่นวลพี่จันกันก่อนนะคะ ก็พี่ๆตอนนี้นะคะ หนูกับน้องทิพย์เนี่ยเราก็เดินทางมาบ้านตาลุงนะคะ
ลองมาดูที่นี่ว่าพี่
เรา
นวลกับพี่จันอยู่หรือเปล่า
พี่นวลพี่จันมานี่หรือเปล่า ทุกคนน้องทิพย์นี่พี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่า ท่านชายเนี่ยเขาให้ของดีกับ น้องทิพย์ไว้นะคะพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ
ข้าเจอคนนั่นใช่พี่บัวหรือเปล่า
ใช่น่าจะใช่พี่บัวทิพย์
ใช่
น้องทิพย์ก็ถูก
วันนี้ข้ามากับพี่นัน
ก็โดนทำร้ายใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมกระต๊อบมัน เงียบจัง
ข้าไม่รู้ท่านพ่อน่าจะไม่อยู่ เขาบอกตอนที่ข้ามาหาเขาบอกว่า เขาเป็นบริวารของพ่อแล้วเขาจะ เริ่มกัดกินร่างของพี่บัวแล้วจ้ะ
เราต้องรีบ ตอนนี้พี่ก็กำลังหาทาง ช่วยเหลือพี่บัวอยู่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปถามพี่บัวดีกว่าเขาจะจำได้ไหม เผื่อพี่นนท์พี่จันมานี่หรือเปล่าพี่กลัวถ้าพี่นนท์พี่จันมาเนี่ย พ่อน้องทิพย์จะเอาไปทำพิธีสิ
ข้าว่าเขาคงจำไม่ได้หรอกตอนนี้ข้ามาเขาจำข้าได้แค่บางครั้ง
พี่บัว
พี่บัวจ๊ะ
พวกเองมาทำอะไรที่นี่
พี่บัวจ๊ะ ทุกคนพี่บัวเนี่ยจำเราไม่ได้
พี่บัวข้าไง น้องทิพย์กับพี่ Pim
ลอง
ข้าบอกแล้วไม่ใช่หรอข้าไม่รู้จักเจ้า
พี่บัวลองตั้งสติสักหน่อยนะ พอจำได้ไหม
พี่บัวลอง
พี่บัว
พี่บัวจำพวกข้าไม่ได้จริงๆหรอ
ข้าจำได้แล้ว
พี่บัวจำพวกข้าได้ไหม พี่บัว
พี่บัว
บัวพอจำได้ไหมพี่บัว
พี่บัว
ทำไมพี่บัวเงียบไปล่ะ
ข้าจำได้แล้ว
พี่บัวจำพวกข้าได้แล้ว
ใช่เหรอ
พี่บัวพี่เป็นยังไงบ้าง
น้องทิพย์เป็นยังไงบ้างข้าคิดถึงน้องเหลือเกิน
พี่สบายดี พี่บัว พี่บัวเห็นพี่นนท์พี่จันไหมจ๊ะ
ข้าไม่เห็นเจอเลยท่านพ่อ
พี่นนท์พี่จันหายตัวไปข้ากลัวว่าท่านพ่อจะจับตัวพี่นนท์พี่จันมาจ้ะพี่เห็นบ้างหรือเปล่า
พี่ไม่เห็นท่านพ่อจับมาเลยนี่จ๊ะ
แต่ว่าพี่นนท์พี่จันหายไปนะจ๊ะพี่บัว
ใช่
พี่ก็ไม่รู้หรอกข้าไม่เห็นเจอเลย
ค่ะ อันนี้พี่บัวยังจำพวกหนูได้อยู่ใช่ไหม
ข้ายังพอจำได้จ้ะ
คือพี่นนท์พี่จันเนี่ยหายตัวไปไหนไม่รู้หุ้ยหุ้ยหุ้ยบัว
มึงออกไปจากที่ของกู
น้องทิพย์เป็นอะไรหรือเปล่า
ข้าไม่เป็นไรจ้ะ
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ข้าไม่เจ็บจ้ะ
พี่บัวเขาคงจำเราไม่ได้แล้วแหละ
พี่บัว ใช่เมื่อกี้พี่บัวยังจำพวกเราได้อยู่เลย
เราว่าพี่นนท์พี่จันไม่ได้อยู่ที่นี่แน่เลย
ว่าเราออกไปหาที่อื่นกันดีกว่า
อ๋อพี่นึกออกแล้ว หรือว่า พี่นนท์พี่จันเนี่ยจะไปหา นางตะเคียนหรือเปล่าเพราะว่านางตะเคียนเนี่ยทำร้ายพี่นนท์แค้น
นางตะเคียนหรือ เขาอยู่ที่ไหนหรือ
เดี๋ยวเราไปตามหาที่นู่นกันดีกว่า ตอนนี้เราพูดไปพี่บัวก็จำเราไม่ได้หรอก เรารีบไปดีกว่า
พวกมึงออกไปจากที่ของกู ไม่งั้นกูจะให้ท่านพ่อกูจับพวกมึงไปเป็นบริวารให้หมด
พี่พิมพ์เราว่าเรารีบออกไปตามหากันเถอะจ้ะอย่ามาเสียเวลากับพี่บัวเลยเพราะยังไงเราก็พาพี่บัวออกไปไม่ได้
ออกไป
ไปไปน้องทิพย์เราไปหาพี่นวลพี่จัน พิมพ์ว่าน่าจะอยู่ พิมพ์ว่าพี่นวลพี่จัน น่าจะ โกรธเจ้าแม่ตะเคียนหรือเปล่าเรามาหาที่นี่ไม่เจอนะคะพี่ๆ ไปเดี๋ยวรีบไปดีกว่าเดี๋ยวพี่ๆ FC คิดว่าทำไมเราพาพี่บัวออกไปไม่ได้ตอนที่พี่บัวยังพอจำได้เนี่ยพี่บัวบอกว่าถึงเราพาพี่บัวออกไปเนี่ยมันก็จะเป็น ภัยกับเรานะคะเพราะว่าพี่บัวน่ะ ถ้าเขาจำอะไรไม่ได้เนี่ยเขาจะทำร้ายเรานะพี่ๆ เขาจะทำร้ายเรานะโอเคพี่ๆเดี๋ยวเราจะไปหาพี่นนท์พี่จันที่ กระต๊อบพ่อดีกว่านะคะไปค่ะพี่ๆนี่ไง น้องทิพย์ที่นี่แหละที่ แม่นางตะเคียนเฮี้ยน
ที่นี่หรือ
ที่ครั้งก่อนใช่เขาทำร้ายพี่นวล
แล้วเขาทำร้ายพี่นวลทำไมจ๊ะ
เราพี่แค่จะมาพิสูจน์อะแต่เหมือนเขา โมโหกับพี่นวลแล้วพี่นวลเนี่ย ก็จำอะไรไม่ได้ก็เลยไป ต่อรองกับเจ้าแม่ตะเคียนเขาโกรธก็เลยทำร้ายพี่นวล
อ๋อ งั้น
พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเขามานี่หรือเปล่า
เราลอง
แต่พี่นวลหายตัวไปเราไปหาบ้านพ่อน้องทิพย์ก็ไม่เจอ
เราลองรีบไปหากันเถอะจ้ะ
ไป
นั่นเสียงใครอะ
เสียงเหมือนพี่นวลพี่จันเลย
ใช่
ใช่น้องทิพย์ใช่แน่
เรารีบไปกันเถอะ
พี่นวลแค้นเจ้าแม่ตะเคียนขนาดนั้นเลยเหรอ
จะมาล้างแค้นกันเลย
ยังไงพี่นวลพี่จัน
น้องทิพย์ใจเย็นนะพี่นวลพี่จันตอนนี้เขายังจำเราไม่ได้
ก็มันอยู่ตรงนี้
พี่นวล
พี่จัน ทำไมกันจ๊ะ
พวกพี่มาทำอะไรที่นี่น้องทิพย์
อย่าเข้ามา กูจะมาล้างแค้นมัน มันทำกูวันก่อน
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ
พี่นวลพี่จันสู้เขาไม่ได้หรอกจ้า
ปล่อยเขาไปเถอะจ้ะ
กูใจเย็นได้ไงมันทำร้ายร่างกายน้องกู
แต่ว่าเขาฤทธิ์เยอะมากเลยนะ
แล้วไงพวกกูมีตั้งสองคนกูไม่สน
พี่นวลกลับเถอะ พี่นวลพี่จัน
กลับเถอะจ้ะ
มึงยังไม่หยุด เปลี่ยนเป้าหมาย
พี่นวลพี่จันตั้งสติก่อนนะ
ไว้ออกมา
ยังไงพวกพี่ก็สู้เขาไม่ได้
ออกมาสิ
ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ
ออกมา
พี่จัน
มึงอย่ามาห้ามพวกกู
ตั้งสติ พวกข้าไม่อยากให้ พวกพี่เจ็บตัวมากกว่านี้
ใช่พวกข้าเป็นห่วงพี่
กลับบ้านของพวกข้าเถอะ
กูไม่ยอมหรอกกูมาถึงขนาดนี้แล้ว แล้วพวกมึงยังตามมาอีก มึงอยากตายกันหรือไง
ก็พวกข้าเป็นห่วงพวกพี่จ้ะเลยตามมา
มึงไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตกู
จะไม่ยุ่งได้ไงพี่นวลพี่จันก็พวกพี่อยู่กับข้า
เขาไม่ใช่คนเดิมจ้ะ
พี่นวลพี่จัน ไป เรากลับกันเถอะ อย่ามายุ่งกับเขาเลย พี่นวล พี่จัน
ยังอีก มันอยู่ไหน ไม่รู้ ข้ารู้มันก่อน มันออกมาจากตรงนี้ ออกมาสิ มึงอยู่ตรงไหน ออกมา
พี่นวลพี่จัน ข้าขอร้องกลับกันเถอะนะ กลับเถอะ เชื่อพวกข้าเถอะ
มันทำร้ายร่างกายกู
ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ
น้องทิพย์ น้องทิพย์อย่า
มึงจะตายอยู่ตรงนี้
ใจเย็นจ้ะ
ฤทธิ์เขาเยอะมากเลยนะพี่นวลพี่จัน รอบที่แล้วเนี่ย พี่นวลบาดเจ็บไปเยอะเลย ข้าไม่อยากเห็นพี่เจ็บอีกแล้ว
วันนี้กูเลยมาแก้แค้นให้น้องกูไง
ข้ารู้ว่าพวกพี่โกรธ แต่พวกพี่ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ
ใช่ เขาฤทธิ์เยอะมาก
ให้ใจเย็นได้ไง มันทำกูขนาดนี้
พี่สู้เขาไม่ได้หรอก เขาฤทธิ์เยอะกว่าพี่มาก
ใช่ กลับเถอะ กลับเถอะ
ไม่ยอม กูจะล้างแค้นให้ได้คืนนี้
กลับเถอะ มาแล้วนะ
เขามาแล้ว
คนนี้เหรอที่ทำร้ายน้องกู ใช่คุณพี่ ออกมาสักทีนะ
นี่ไงน้องทิพย์
ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งทะเลาะกันจ้ะ
คนนี้แหละท่านพี่
พี่นวลพี่จันกลับกันเถอะ
ใช่
ใจเย็นนะจ๊ะ
พวกพี่อย่าไปสู้กับเขาเลย
วันนี้กูมาสองคน กูไม่กลัวมึงหรอก
เขาคุยกัน
พี่นวลพี่จันกลับเถอะ
กูไม่กลับ วันนี้กูเรียกพี่กูมาล้างแค้นให้กูแล้ว
ว่าเรารีบไปห้ามกันเถอะ
กูเจ็บหนักๆ
ถ้าเราเข้าไปตอนนี้ พี่นวลพี่จันต้องเปลี่ยนเป้าหมายแน่
ยังไงพี่นวลพี่จันก็สู้เขาไม่ไหวหรอก
ใช่ พี่นวลพี่จันกลับเถิด
อย่าเข้ามา มึงถอยออกไปห่างๆ เลย
ใจเย็นกันก่อนจ้า
กลับเถอะพี่นวลพี่จัน นางตะเคียนเนี่ยเขาเฮี้ยนมากเลยนะ เขาโกรธที่เขาต้องการร่างของพี่แฟรงค์นะ แต่พี่แฟรงค์ไม่ยอมมา พี่นวลพี่จันกลับเถอะ ข้าไม่อยากให้เรื่องมันบานปลาย ตั้งสติสิ
มาขนาดนี้แล้วจะให้กูกลับ มึงบ้าหรือไง กูไม่กลัว ก็กูบอกแล้วไง ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง แฮกดูแล้วกันมันไม่ได้ตีกันละน้าไม่ไปหรอก
เราก็เรียกพี่นวลพี่จันกลับเขาไม่ยอมกลับกับเราเลยอะน้องทิพย์
ใช่
ห้ามยังไงก็ไม่ยอมฟัง
แล้วนางตะเคียนผู้นั้นดูน่ากลัวมาก
ใช่
มึงพูดยังไงกูก็ไม่สนวันนี้กูมาล้างแค้น
กลับเถอะพี่นวลพี่จันข้าขอร้อง
แล้วเจ้าของบ้านสองคนมึงไปไว้ไหนยังไม่ได้ในกี่กองตั้งกันแล้วคืนนี้อย่าได้บ้านมันในกี่กองในแฮกกองไม่ได้ละ
เดี๋ยวค่ะ
น้องทิพย์ไปไหนกลับมานี่น้องทิพย์
พี่นวลจ้าพี่นวล
น้องทิพย์
เจ้าอยากโดนอะไร
ช้าก่อนน้องค่ะ
วันนี้เรามาแก้แค้นนางตะเคียน
น้องทิพย์กลับมานี่เร็ว
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม
มันไม่ใช่เป้าหมายเรา
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมอยู่เป็นที่
พี่นวลตั้งสติก่อนสิ
กลับกันเถอะจ้าพี่สู้เขาไม่ไหวหรอก
ใช่พวกพี่กลับเถอะเชื่อข้าเถอะนะ พวกพี่ พี่นวลพี่จันกลับสิ
มึงทำกูเจ็บอย่างนั้น กูก็จะสู้จนตายของกู
พี่นวลพี่จันไปเถอะพี่นวล
พี่นวลพี่จันใจเย็น
กลับมาเถอะพวกพี่อย่าไปทำเขาเลย กลับมาสิ ข้าบอกแล้ว
ทำไมแรงมันเยอะจังกูไม่น่า
กลับกันเถอะ
ทำกูขนาดนี้ยังแน่เลยไอ้ชาวเรียนกันเนี่ยคือไอ้ชาวมันละ
ไป
ยังไงวันนี้กูก็ไม่ยอม
กลับเถอะ
ตีดอกบ้าเนี่ย
กลับ กลับเถอะ กลับพี่นวลพี่จัน พี่นวล ข้าจะช่วยยังไงดี
อย่าได้เลยไอ้ชาวเรียนกัน อย่าได้มาช่วยด้วยนะมีบ้า ข้าต้องวางแผนให้ได้
ไปพี่นวลพี่จันกลับเถอะ
พี่นวลพี่จัน
เชื่อข้าเถอะ พี่จันพอแล้ว พอแล้วข้าบอกพวกพี่แล้วไง พวกพี่สู้เขาไม่ได้หรอก ไป
กลับเถอะจ้าพี่สู้เขาไม่ได้หรอก
ไปกลับกันเถิดน้องทิพย์ถอย
หยุดนะ มึงทำอะไร
กลับเถิด เฮ้ยพี่นวลพี่จัน
ทำไงกันดีจ๊ะ
เดี๋ยวข้าซอยข้าช่วยแล้วกัน
ใจเย็นก่อนจ้ะ
หายไปแล้ว
เขาหายไปแล้วพี่นวลพี่จันเป็นอะไรมากไหมจ๊ะ ข้าบอกแล้วพวกพี่
ข้าบอกพวกพี่แล้ว
สู้เขาไม่ไหวหรอก
รู้สึกตัวยัง พี่นวลรู้สึกตัวยัง พี่นวล
ไหวไหมจ๊ะ
พวกพี่รู้สึกตัวยัง
พี่จัน ข้าเริ่มลุกสักลุกขึ้นไหวไหมจ๊ะ
แล้วพวกพี่มาทำอะไรที่นี่ล่ะ
เขาบอกแล้ว
สงสัยข้าคงเก็บความแค้นไว้นานเกินนะจ๊ะ
ไปอย่างนั้นกลับเถอะ น้องทิพย์บอกว่าพวกพี่หายตัวข้าก็เลยมาตามหา
ไว้ข้าจะมาแก้แค้นวันหลัง
พอเถอะนะ ไปพี่ๆเรารีบกลับเถอะ พี่นวลกับพี่จันเนี่ยบาดเจ็บมากเลย
พวกพี่
พี่ๆน้องพิมพ์เนี่ยขอจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกัน พี่นวลพี่จันเนี่ย เขาเนี่ยแค้นนางตะเคียนเขาก็เลยหนีมานะคะ ไปรีบกลับไปไหนเจ็บตรงไหนบ้างจ๊ะ
ข้าเจ็บไปทั้งตัว
พี่นวล
จ๊ะ
พี่รู้สึกตัวยัง
ข้าเริ่มรู้สึกแล้วจ้ะ
โอเคไปเราจะรีบกลับดีกว่า
เจ้า